ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง คลิปนี้เป็นเด่นล่างนะครับสำหรับเด่นล่าง สูตรที่ลงให้งวดที่แล้วนะครับ ก็งวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับหลุดไป แต้มเดียวนะครับให้56ไปไหลไป7นะครับแต้มไหล วันนี้ก็ตามต่อนะครับตามต่อสำหรับเด่นล่างเนาะ ก็เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกนะหลุดเป็นงวดแรกก็มาติดตามรับชมกันต่อนะครับสำหรับงวดนี้เนาะ ดูคำเตือนนะครับก่อนดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือน คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มากันต่อเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้เนาะ ก็มาดู นะครับเด่นล่างนะครับ ที่16/11/68ครับ เด่นล่างนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดแรกนะครับ งวดแรกงวดที่ออก งวดแรกได้7กับ8ครับ5นะครับออก8 7นะครับเข้าไปที่8กับ7นะครับ ก็งวดที่2นะครับได้1 2 3นะครับ ก็ออกนะครับ2 0ก็เข้าไปที่10ล่างนะครับ10ล่าง งวดถัดไปนะครับ ได้0 1วันนี้มันซ้ำกัน1นะครับแอดก็เลยไม่เอามานะครับ ก็เหลือ2ตัวนะครับ เอาที่06นะครับ06เนาะวันนี้ ใครที่ตามสูตรไหนอยู่ก็ตามสูตรนั้นนะครับ ถัดไปนะครับได้5 6 1นะครับ ผมมาดูผลที่ออกนะครับ91นะครับ91งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ได้1 2 3นะครับ ก็ออกนะครับ26นะครับ26งวดถัดไปนะครับสูตรนี้ ชนกันนะครับแอดก็เอามาแค่2ตัวนะ0กับ1นะครับ0กับ1ก็ออก50นะครับ50นะเข้าไปที่เลข0นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ งวดถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้5 6 1นะครับ ออกนะครับ63นะครับ63เข้าไปที่หลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างงวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้6 7 3นะครับ ก็ออกนะครับ31นะครับ31 3ก็เข้าไปที่10ล่างนะครับ10ล่างงวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับ ทำได้เนาะ5 6 1นะครับ ออกนะครับ58เนาะ58เข้าไปที่5ในตำแหน่ง10ล่างนะครับ10ล่างงวดถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้นะครับ7 8 5นะครับ ก็ออกนะครับ 77นะครับ77 วันถัดไปนะครับสูตรนี้เนาะทำได้นะครับ7ก็เข้าไปที่10หน่วยเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ วันถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้1 2 3นะครับ ก็ออก61นะครับ61วันถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้5 6 1นะครับ ก็ แต้มเดียวนะครับ ออก87เนาะ ไหลนะครับเลขไหลนะ แต่แอดยังไม่เพิ่มนะครับแอดยังไม่เพิ่มสำหรับสูตรนี้ ยังไม่เพิ่มนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะ มาตามต่อนะ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับได้3 4 7นะครับ3 4 7ก็มารอผลนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ที่ 16/11/68 ครับ ลงให้ วันที่ 9นะครับ 9/11/68 ก็ลงให้ก่อนเลขออกนะแก้ไขปัญหาเนาะ เดี๋ยวแม่นหลังเลขออกนะ ก็รอดูอีกสักงวด2งวดนะครับ ว่าสูตรจะกลับมาได้ไหมนะครับ ก็แต้มเดียว5 6ถ้าเพิ่มเป็น7ก็ จะเข้านะแต่แอดยังไม่เพิ่มเนาะ แอดยังไม่เพิ่มนะครับ นี่ไม่เข้านะอันนี้หลุดเนาะ แอดยังไม่เพิ่มนะครับนี่เข้าที่8ที่9นะครับ นี่เข้าที่2นะครับออก20นี่เข้า0กับ1ออก06นะครับ นี่5 6 1เข้า91นะครับ นี่1 2 3เข้า2นะครับ ออก26นะครับ นี่0นะครับออก50นี่6ออก63นะครับ นี่3นะครับออก31เนาะ อันนี้5นะครับออก58นี่เข้าไปที่7นะครับออก77นะครับมาคู่เลย นี่1นะครับเข้าไปที่1 วันนี้หลุดนะครับ ก็ตามต่อนะสำหรับงวดนี้เนาะ ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาแอดลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ส่วน FC เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยครับ ดูโฆษณาให้จบเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ได้มีรายได้กันต่อไปนะครับแอดก็หายไปก็ไปขับแก๊ปนะครับตอนนี้ ก็ต้องหารายได้อย่างอื่นนะครับ YouTube รายได้ไม่ ขึ้นเยอะนะครับ 2-3 เดือนรับทีก็ไม่ไหวนะครับไม่มีรายได้ทางอื่นเนาะต้องหารายได้ทางอื่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ